เน่ๆรู้หรือยังว่าตอนนี้ทางแฟนเพจ Zenitsu Store เขาก็กำลังฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์อยู่นะ แล้วมันทำไมหรอ เอ้า นี่ก็ยังไม่รู้จริงๆสินะเนี่ยว่าตอนนี้ทางแฟนเพจเขาก็กำลังแจกของรางวัลเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์อยู่นะเฮ้ย ฮะ จริงปะเนี่ย แล้วของรางวัลที่แจกนี้คือมันมีอะไรบ้างกิจกรรมแจกอะไรอย่างนั้นเลยก็คือ กิจกรรมแจกของรางวัลฉลองครบรอบ 4,000 ไลค์รวมมูลค่าถึง 1,400 บาท ทั้งการแจกผลพิษใน map Blox Fruits รวมมูลค่าถึง 7,350 Robux เป็นจำนวน 4 รางวัล และแจกอั่งเปาจำนวน 100 บาท 4 รางวัลเป็นจำนวน 400 บาทเลย แล้วถ้าเกิดไม่ได้ต้องการของรางวัลตามนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องการของรางวัลตามนี้เราสามารถเลือกเป็นอย่างอื่นได้ แต่มูลค่าของ Robux ต้องต่ำกว่าของที่แจกคือ 2,450 Robux และขอย้ำอีกครั้ง ต้องเป็นแบบและของที่สามารถกดส่งให้กันได้เท่านั้น ไม่สามารถให้ Robux เพียวๆได้ กติกาและเงื่อนไขเลยเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียงแค่ 1 กดถูกใจแฟนเพจพร้อมหลักฐาน 2 แชร์โพสต์นี้ลงกลุ่มที่เกี่ยวกับ Roblox 5 กลุ่มพร้อมหลักฐาน 3 เป็นเลข1ถึง500 และ 4 เลือกของรางวัลตามที่เราต้องการเลย ในช่วงของกิจกรรมนี้เนี่ยจะปิดหาผู้โชคดีถึงวันที่ 25 เดือนตุลา 2564 เท่านั้น แล้วก็ทางร้านแฟนเพจ Zenitsu Store ก็มีในส่วนของสินค้าอื่นๆมากมายสำหรับใครที่จะไปติดต่อแฟนเพจ Zenitsu Store ก็จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจร้านดีๆอย่างนี้เยอะๆด้วยล่ะทุกคน โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ตรงหน้าหลักของทางเกม Roblox นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นเกม Roblox ได้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันเกิดปัญหา Roblox ล่มนั่นเองทำให้ตอนนี้เนี่ยแบบว่าคนรอกันแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการบอกกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อีกกี่วันเนี่ยมันถึงจะกลับมาเป็นปกติประมาณนี้อ่ะโอเคแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้ว
นะคะใช่แล้วก็สำหรับตอนนี้เนี่ยทางหน้าเกม Roblox ทุกที่เนี่ยจะเป็นหน้าตัวเกมที่ให้เราสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลย แต่ตอนนี้ไม่สามารถเข้ามาเล่นได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Roblox เกิดล่มนั่นเอง แล้วก็มีกระแสที่บอกว่าRoblox โดนแบนกำลังจะโดนแบนในไทยอะไรประมาณนี้ บอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ ทั้งไทยและต่างประเทศตอนนี้เนี่ยก็คือล่มกันหมดเลยเนาะในส่วนของเกม Roblox เพราะว่าทางเกม Roblox เนี่ยเขากำลังจะมีในส่วนของอัปเดตครั้งใหญ่นั่นเองนะคะอ่ะโอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าหลักที่เข้ามาอยู่นะตอนนี้เนาะจะเป็นหน้าขาวโพลนอย่างนี้เลย จังหวะนี้แล้วก็ไอ้เจ้าตรง Login กับ Sign In เนี่ยก็ยังสามารถกดเข้าไปได้ปกติ แต่ว่าถ้าเราใส่ในส่วนของชื่อแล้วก็ password เข้าไปเวลากด Login มันจะไม่สามารถกดเข้าไปได้เองเนาะมันจะขึ้นว่า error นั่นเอง อันนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่ามันเป็นกับทุกคนอยู่แล้วเนาะก็ต้องรอให้ทางเกม Roblox เนี่ยเขาประกาศกันอีกทีนะคะ แล้วก็รอเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของทางเกม Roblox เนี่ยเขาที่เกิดล่มขึ้นมาเพราะว่าเขาจะมีในส่วนของอัปเดตทุกคนก็น่าจะรู้นะเกี่ยวกับระบบการตัวละครอะไรประมาณนี้ที่จะเพิ่มลูกเล่นเข้ามา แล้วก็การปรับอะไรประมาณนี้เนาะของทางเกม Roblox นั่นเอง อันนี้ก็ยังไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดนะ แต่ว่าก็ต้องมาตั้งตารอดูกันเนาะ โอเคคุณผู้ชมไหนดูซิตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของทาง Twitter ทางเกม Roblox เลยนั่นเองเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเพิ่งลงเมื่อประมาณ 12 ชั่วโมงที่แล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของตรงนี้จะเป็นข้อความจากเดวิดบัสกี้นั่นเองนะ Co-founder and CEO ของ Roblox เลยนั่นเองประมาณนี้ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ เพราะว่าเขาก็กำลังปรับปรุงอะไรประมาณนี้พวก Roblox Platform อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็ทำการประกาศไว้ ไม่ได้โดนแบนนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมไม่ได้โดนแบนเนาะ แต่เกมก็น่าจะปิดตัวไปหลายชั่วโมงแล้วนะ ประมาณ 10 ชั่วโมง 10 กว่าชั่วโมงได้แล้วเนาะ นี่ประมาณนี้เลยคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของทาง Roblox Status เนาะ อันนี้เขาก็ทำการอัปเดตในส่วนของข่าว Roblox เรื่อยๆนั่นเองเกี่ยวกับตัวเกม Roblox เนาะ วันนี้คือเขาอัปเดตหลายนาทีมากแล้วนะ 10 ชั่วโมง 37 นาที 44 นาที ประมาณนี้ก็ให้สามารถมาดูหรือว่าติดตามรอการเปิดตัวของเกม Roblox ได้เลย ส่วนวันเวลาเนี่ยไม่แน่ชัดนะคะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าเกม Roblox ว่ามันจะเปิดตอนไหนนั่นเองเนาะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคะคุณผู้ชม นี่พวกอะไรอย่างนี้คือเขาก็บอกไว้นะแล้วอาจจะแบบปรับโทนให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ของทางเกม Roblox เนาะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับใครที่คิดว่าโดนแบนหรือเปล่าไม่ได้โดนแบนนะ ประมาณนี้เลย อาจจะเป็นในส่วนของการอัปเดต ต้องเรียกว่าเป็นการบอกในส่วนของการ Roblox ล่มนั่นเองเนาะคือมันไม่ได้โดนแบนนะคะคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนข่าวตรงนี้ก่อนเพราะว่าใครหลายๆคนคิดว่าโดนแบนไปแล้วนั่นเองนะไม่ได้โดนแบนแต่ว่าเป็นทุกคนเนาะโอเค ถ้าข้อมูลในผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับในส่วนของข้อมูล Roblox ตอนนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วย สามารถโต้แย้งได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย เดี๋ยวจะทำการปักหมุดไว้เนาะคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม